มดดำลั่นรู้ตัวแล้ว คนที่ใหญ่ยิ่งกว่าท่าน หลังดาราดังใช้อ้างกับดีเจแมนเพื่อเรียก 14 ล้าน จากประเด็นที่ก่อนหน้านี้ทางด้านดีเจแมนพัฒนาพล ได้มาออกรายการแฉว่าถูกคนในวงการบันเทิงเรียกเงิน 14 ล้าน อ้างว่าจะช่วยวิ่งเต้นให้พ้นคดี ถ้าไม่ให้ไม่รอดแน่ ทั้งนี้ยังเล่าอีกว่า สิ่งที่เจ็บที่สุดคือคนที่เรารู้จัก คนในวงการเดียวกัน อยู่ในบริบทเดียวกัน หรือมากกว่าด้วยซ้ำที่อยู่ในเรื่องราวเดียวกัน โทรมาบอกจะพาเข้าไปหาผู้ใหญ่ ตอนนี้นั่งอยู่กับท่านนี้ ถามว่าท่านนี้ใหญ่ไหม ตอนนั้นใหญ่มาก ใหญ่คับแก้วเลย ใหญ่กว่าระดับนักการเมือง ใหญ่ทั้งตัวและชื่อ นั่งอยู่ข้างๆเลย โดยมีการเอาชื่อท่านมาอ้างสองท่านเลย บอกว่าตอนนี้อยู่กับท่านทำงานด้วยกัน ล่าสุดทางด้านมดดำคชาภา ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวในรายการข่าวใส่ไข่ว่าไม่สะดุ้งไม่แปลกใจ ยิ่งกว่าท่านอีก ไม่ตกใจ คนเอาชื่อเขามาอ้างเยอะ ในช่วงหนึ่งที่ผ่านมาไม่ว่าจะอะไร เอะอะเอะอะ บางทีก็น่าสงสารแกนะ เป็นยุครุ่งเรือง เอะอะคนก็จะเอาชื่อแกมาอ้าง ถามจริง ๆ ว่าตัวแกเองจะรู้บ้างหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลย พูดถึงแบบไม่แอ๊บ ไม่โลกสวยนะ ทุกคนก็เอาชื่อของคนคนนี้มาอ้างหมดเลย เอะอะก็ท่านนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รู้ ต้องให้ความเป็นธรรมกับแก เชื่อว่าแกไม่รู้จริง ๆ ถ้าคนรู้จักจะรู้ว่าแกเป็นคนใจดี